น่ารักไหมครับหนูชื่ออะไรดีครับหนูเป็นตัวเมีย
ชื่อชื่อโกโกะ
<laughs>
อ๋อชื่อ
เฮ้ยหลังมันเท่มากเลยอ่ะ
ไม่ ตัวนี้ตั้งชื่อว่าซาลาเปา
ซาลาเปาอ่ะ
เปล่านี่เออก็น่ารักนะบ้านเรา
อืม
มีซาลาเปา
หรือว่าใส่ชื่อว่าถุงเท้า
เออถุงเท้าก็ได้ถุงเท้าก็ได้
ถุงเท้าดีกว่า
ถุงเท้าน่ารักจนดูหลังมัน
ถุงเท้า
อือถุงเท้า
ไหนให้ดูหลังหน่อยดู
อือขาน่ารักจังโอ้ดูขา
ก็นี่ไงขาถุงเท้าไหนดูหลังในหลังมันเป็นหลังอาน
ขาน่ารักจัง อ่ะ หลังน้ามือออกอย่าบังหลังอานให้แม่ถ่ายก่อน
นี่มันเป็นหลังอานนะตัวเนี้ย
อุ้ย ตัวนี้น่ารักอุ้ยดูดิโอ้เกิดมาจากโอ้โหไม่เคยเห็นลูกหมาตอนเด็ก
เนี่ย
อ่ะ
เล็กแค่
ส่วนมากเราจะเห็นแต่ตอนมันโตแล้วเนาะ นี่มันน่ารักเลย
นะแม่จ๋า
เฮ้ยหางแม่นะ
แม่อยู่ไหนจ๋าแม่
ตัวอะไรขึ้นมึงวะ
ดูหลังมันเท่มากเลยอ่ะ
ถ้าแกถ้าเมื่อวานเราไม่ช่วยมันเนาะ
ตายนะมีมีตาย
ใช่เพราะว่าฝั่งนู้นมันแดดร้อน
เพราะว่ามันร้อน บางตัวมุดเข้าไปอยู่ในพง
อืม
อุ้ยอุ้ยจามแล้วอยากได้ความอุ่นจากแม่แล้วมั้ง
เดี๋ยวมัน มัน
อีหน้าตาเด็กเปียกเลย
ไม่เป็นไรเขาเป็นหมาน้องน้องหมาเด็ก
น้ำดูหูหูเล็กๆสั้นๆ
อีตอนนี้ยังอยู่บน
หูเล็กๆสั้นๆ
ยังอยู่บนอุ้งมือได้นะเดี๋ยวโตไปกว่านี้
หมาใคร
ไอ้ปู้ไง
ให้แม่ดูหน่อย
ตัวเล็กตัวผอมเหมือนในปิ๊ตี
เอามือออกก่อน
นี่ให้ดูหลัง ขนตั้งเลยอะตรงเนี้ย
เองอันนี้อันนี้อันนี้หลานเองนะปุ๊
ปู้
นี่
ปู้นี่
นี่หลานเอง
ปู้นี่
ปุ๊ไม่สนใจหลาน
ไม่สนใจ มันเบื่อ
มัน
ไปนั่งบนกินนมไป
เข้ามาเข้ามาไม่เป็นไร
นู่นตัวนู้นไปแล้วปี ปีนู้นตัวนู้นไปแล้วนู่น นู่นมันมุดแล้วน่ะ
แม่เขาห่วงลูกนะ
แต่ว่าก็ให้จับนะครับเพราะว่าเขาก็ เขาก็ไม่กล้าทำอะไรเราด้วยเขาก็กลัวด้วยสมัยก่อน
แล้วเขาให้ข้าวปีเป็นไรค่ะ
สมัยก่อนตอนที่มารอกินข้าวเขาก็กลัวเราอยู่แล้วเขาจะ วิ่งหนีตลอด
อุ้ยมันได้กลิ่นแม่มันไปหาแม่แล้ว
อ่ะเราเดี๋ยวเราออกก่อนไอ้ปีจะไม่มา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัดอัดลูกมันก่อน
อ่า
มามาเร็วเข้ามาหาลูกเร็ว
ปิดแดดให้ แดดให้ถ่ายได้ ตัวละปีนั่งลงนั่งลง
ไม่ต้องไปไหนอ่ะนั่งรอนั่งรอเร็ว
อ่านั่งรอรอปีรอ
อืมหนูน่ารักจังครับ
ปีนั่งรอ
นี่หนูเป็นสีอะไร
เฮ้ย ดูตัวนี้ครับพอเราเกาท้องเขาเหยียดเหยียดแล้วอ้าปาก อ้ยอ้ยอ้ย
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
รอปีรอรอรอ
ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวให้มาดูลูกแล้วมา
แน่เดี๋ยวถ่าย
อ่า
ถ่ายน้องหมาไว้กัน
เมื่อกี้ได้ถ่ายตัว